Toyota Yaris Cross พ่นแดมเก็บเสียงทำหนึ่งอย่างได้ประโยชน์ถึงสองอย่างทำไมต้องพ่นแดมเก็บเสียงเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่าทำไมรถญี่ปุ่น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องพ่นแดมเก็บเสียงถ้าอยากให้รถเงียบเหมือนรถยุโรปดูในซุ้มล้อกันนะครับ นี่นะครับตรงนี้เนี่ย เวลาขับรถเนี่ยเสียงจะเข้าห้องโดยสารจากช่วงนี้นะครับ เห็นไหม เสียงสะท้อนค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวเราจะพ่นแดมพวกนี้ให้เต็มซุ้มตรงนี้เลยแล้วเดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างกันสังเกตว่าสนิมเริ่มมาแล้วนะครับตามตะเข็บตามรอยเชื่อมต่างๆพวกนี้เห็นไหมฮะ นี่ เต็มหมดเลยนะครับช่วงล่างของ Toyota Yaris นะครับเนี่ยพวกนี้มันเป็นเหล็กเพียวๆนะครับแล้วก็เสียงมันจะเข้าตามพวกนี้ ทั้งหมดเลยเดี๋ยวเราจะพ่นแดมให้ทั่วนี้เลยนะครับตรงนี้นะครับมันจะมีท่ออยู่แต่ว่าเราถอดท่อออกนะครับเพื่อให้มันพ่นแดม ได้ทั่วนะครับแล้วก็จะได้กันเสียงรบกวนได้ค่อนข้างดีท่อไฮบริดพวกนี้เราก็จะห่อไว้ให้ทั้งหมดเพื่อป้องกันน้ำยากันสนิมกับน้ำยาพ่นแดมเข้าไปติดมันจะไม่สวยงามเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่าที่เก็บสัมภาระด้านหลังนี้นะครับก็ไม่มีอะไรพ่นมาเลยนะครับเดี๋ยวเราจะพ่นแดม ให้เต็มนะครับเพื่อให้มันดูดซับเสียงไม่ให้เข้าห้องโดยสารแล้วก็เราจะพ่นตัวกันสนิมทับเข้าไปอีกทีหนึ่งเรามาดูในส่วนตรงซุ้มล้อนะครับที่เสียงจะเข้าในห้องโดยสารมากกว่าปกตินะครับเนี่ยนะครับ อันนี้ไม่มีอะไรเลยอันนี้พ่นแดมมานิดนึงนะครับตรงนี้มีแดมมานิดนึงนะครับแต่ว่าตรงนี้ปล่อยโล่งหมดเลย เนี่ย อันนี้เดี๋ยวเราจะพ่นเติมให้เต็มเลยด้วยน้ำยาพ่นแดมแล้วก็เราจะพ่นกันสนิม เก็บอีกรอบหนึ่งตามตะเข็บเห็นไหมฮะรอยเชื่อมพวกนี้ สนิมเริ่มเกิดแล้วนะครับพวกนี้เราก็เอาน้ำยาป้ายแล้วก็เดี๋ยวเราจะพ่นกันสนิมให้เดี๋ยวเราปล่อยให้น้องๆเขาทำงานกันแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าการพ่นแดมเก็บเสียงเนี่ยมันเป็นอย่างไร พ่นแดมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับมาดูกันดีกว่าว่างานเป็นยังไงจากเดิมเมื่อเช้าเราไม่ได้พ่นแดมนะครับพอพ่นแดมเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นสีไข่ไก่นะครับออกสีเนื้อแล้วก็ เนี่ยครับ มันจะซับเสียงได้ค่อนข้างดีจากตรงนี้เมื่อเช้าที่ตรงนี้เริ่มเป็นสนิมหมดแล้วนะครับเราก็พ่นเก็บให้เรียบร้อยนะครับตรงนี้ปกติจะมีท่ออยู่นะครับเราก็พ่นแดมเต็มเลยนะครับพ่นแดมก็จะเป็นสีเนื้อสีไข่นะครับแล้วเราก็พ่นน้ำยาพ่นกันสนิมซิก้ากาดทับเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ สายไฮบริดพวกนี้เราก็จะห่อไว้มันก็จะได้งานก็จะสวยๆแบบนี้นะครับเห็นไหม เนี่ยครับพวกนี้จะซับเสียงได้ค่อนข้างดีนะครับเสียงจะเข้าห้องโดยสารน้อยลงจากเดิมเนี่ยรอยเชื่อมที่มีสนิมตอนนี้เราพ่นเก็บหมดแล้วนะครับที่เก็บสัมภาระด้านหลังตรงนี้นะครับ ก็พ่นแดมเต็มหมดแล้วนะครับซุ้มล้อจากเดิมนะครับที่ไม่มีแดมเลยนะครับอันนี้เราก็พ่นแดมเต็มหมดแล้วแล้วก็พ่นด้วยน้ำยากันสนิมตามตะเข็บตรงนี้เราก็พ่นหมดแล้วนะครับพ่นแดมเนี่ยทำหนึ่งอย่างได้ประโยชน์สองอย่างอย่างแรกที่ได้คือกันสนิมนะครับแล้วก็อย่างที่สองที่ได้ก็คือเก็บเสียงจากช่วงล่างให้เข้าห้องโดยสารน้อยลงสำหรับท่านใดที่สนใจงานพ่นแดมหรือพ่นกันสนิมสูตรเก็บเสียงเนี่ยก็โทรมาสอบถามได้ที่ร้านบ้านน้ำอิงออโต้สปานะครับเรามีราคาอยู่สามตัวก็จะมีเป็นรถเก๋งราคาก็จะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าร้อย บาทแล้วก็รถ เอส ยู วี พี พี วี ราคาก็จะอยู่ที่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย แล้วก็ตัวแวนที่เป็นรถตู้ราคาก็อยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะครับราคาอาจลดหลั่นได้ตามช่วงโปรโมชั่นเข้าไปหาข้อมูลในเพจร้านหรือในช่อง YouTube ของร้านได้นะครับสอบถามรายละเอียดเข้าไปในเพจหรือเข้าไปใน ไลน์ แอดของร้านได้เลยหรือโทรมาหาผมโดยตรงที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เก้า สอง ศูนย์ ห้า สาม สาม วันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ